มาดูฟอร์ดครับ ฟอร์ดตัวแรงของเสี่ยเบนซ์นะครับ อยู่จังหวัดพิจิตร
ใช่คันเดิมปะเนี่ย
สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ
พัฒนากันไป
ช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel วันนี้พามาดู
เป็นมาตะโพ
ฟอร์ดเสี่ยเบนซ์ครับ บอกเลยว่าเป็นฟอร์ดที่เปิดตำนานอยู่แถวนี้เลย ตัวแรง แต่ก่อนนี้ไม่มีตู้แอร์นะ เดี๋ยวนี้ใส่ตู้แอร์แล้วครับ
นี่ถือว่า
เดี๋ยวผมจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นก่อน มากับพี่เอครับวันนี้
พออยู่ที่ห้า อ่า
อู้
เรียน
ไม่ได้พารีวิวก่อนฟอร์ด7610ครับ รถเสี่ยเบนซ์เลย นี่เทอร์โบอะไรวะเนี่ย โอ้เสี่ยเบนซ์ติดตู้แอร์มาใหม่
มันก็เปิดให้เขาไม่ถูกใจแหละเขานะ
ใช่
โอ้เจ้าของรถ ทำไมถึงได้ติดตู้แอร์
โอ้ดูดิพี่ฝุ่นอย่างนี้
ราคาเท่าไหร่
ฝุ่นอย่างนี้แดดอย่างนี้ อยู่ไม่ได้
ราคาเท่าไหร่ตู้แอร์พี่เนี่ย
ทำขนาดทำซื้อกันมาทำเองก็หมดเกือบ150,000แล้วครับ
เฉพาะตู้ใช่ไหม
ตู้ก็เดี๋ยวนี้มันขึ้นมา60,000แล้วแต่ก่อนมัน30,000
เหรอ เหรอ
สมัยนั้นนะที่ถามมานะ
อู้เย็นมากเลยอ่ะ
โอ้สบายใจเลยฮะ
อันนี้เป็นแบบคอมไฟฟ้าหรือว่าคอมปั่น
คอมปั่นครับใช้
ปั่นกับ อ๋อปั่นกับไดเครื่องเลย
คอม ใช่คอมเบอร์15อีกิ
รถนี่ทำอะไรมั่งรถ
ทำเครื่องมาใหม่ก็หมดไปแสนกว่าเหมือนกัน
ทำเครื่องใหม่เทอร์โบเป็นของอะไรพี่เนี่ย
เทอร์โบ AR 05
AR 05
เอ้ย AR 50นะ
AR 05ครับ ฮะ
ทำวิศวะหรอก
<laughs> สวัสดีพี่สวัสดีมาเราไปดูเสี่ยเบนซ์ครับ แต่ก่อนนี่อู้บอกเลยว่าเป็นตัวแรงนะครับ ใครเห็นคันนี้ก็บอกเลยว่าแถวพิจิตรนี่ต้องยอมแพ้ ความแรงอ่ะ นี่ครับคอมแอร์เห็นไหม อันนี้เสี่ยเบนซ์ซื้อมาแล้วก็ใส่เองนะครับทำเองนะครับ วันนี้ก็มายก สวนมะละกอ สงสัยทนความฝุ่นไม่ไหว แดดด้วยโอ้โห มาสองคันนะพ่อกับลูกใช่ไหม
จานโบ
จานโบ้นะ
เจ้าของตำนาน ใส่ซองม่วงงานเลี้ยงอ่ะ
เฮ้ยเรื่องนี้เห็นพี่เอเล่าให้ฟังอยู่
ตำนานเลยเนี่ยจานโบบึงบัว
ตำนาน โบมึงบัว
ไปเขาบอกว่าไปรถไถเนี่ยไปทำงานรถไถอะไรตรงไหนมาไม่รู้นะ
เออเออ
ไปงานรถไถมาขากลับหิวข้าวพาลูกน้องใส่ซองอ่ะเอาซื้อซองมาใส่ซองแล้วก็แวะเข้างานแต่งเขา
อืมอืมอืม อืม
นั่งเฉย
อืมไม่ได้เป็นญาติฝ่ายไหนด้วย
ไม่รู้จัก ตำนานตำนานเขาบอกตำนานตำนาน
ไม่ได้ตำนานโอ้โห
โบบึงบัว
โบบึงบัวอู้ไปแล้ว อู้ควันตุยๆเลยครับ อือหือ คุณ โอ้ไม่กลัวฝุ่นเลย โอ้โห ลุยครับเสี่ยเบนซ์อ๋อไม่กลัวฝุ่นแล้วครับปีนี้ ผู้เสียงนี่เล้ามากเลยนะ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า เสี่ยเบนซ์ลูกก้านข้อนี่เดิมหรือเปล่านะครับ พอฟังจากเสียงก็น่าจะ ไม่เดิมอ่ะ แบบเต็มผานครับพี่น้อง วู้ เสียงเทอร์โบนี่ไม่ธรรมดานะ099 274 88อะไรนะถ้าอยากรู้เบอร์โทรก็สามารถไปดูช่อง PA ได้นะ เราก็จะไม่รบกวนการทำงานของแกนะครับ ทำชั่วโมงหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะ ตัวแรงในจังหวัดพิจิตรเลยครับคันนี้ เรื่องทำงานนี่ไว้ใจได้ครับ จะติดลูกติดคนเดียวก็ไม่ได้ไง สบายอยู่คนเดียวไง <laughs> ติดให้พ่อมึงดิ นี่แหละครับเรื่องวิธีการยก ร่องนะครับอันนี้เขาก็จะปลูกมะละกอนะครับผม แม่ดูหล่อเหมือนกันนะใส่ตู้แอร์แล้วนะครับ งุ้ยนี่ อยู่ไม่ได้นะครับแต่เบนเนี่ย เอาเดียวนะครับ ไปแล้วไล่ดินขึ้นให้เป็นคูครับ โอ้มองไม่เห็นรถแล้ว มองไม่เห็นรถเลยครับคุณนี่บอกเลยว่า ช่วงนี้แดดร้อนมากครับ ไม่รู้ว่าสงกรานต์นี่บอกเลยว่าแต่ละคนนี่ถึงกับผิวไหม้แน่นอน <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้แหละทุกคนพามาดูเสี่ยเบนซ์นะ เขาก็มาสองคันกับพ่อลูกนะครับผม หรือว่าเขาชื่อว่าตาโบบึงบัว เจ้าของฉายาใช่ไหม โบบึงบัว มาแล้วครับตาโบคันนี้ก็เป็นรถพ่อเขานะครับ พ่อเขาขับพ่อลูกไปด้วยกันครับทางงานใหญ่ๆ นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ